เมื่อมีมื้อว่างตรงกัน เราก็รวมตัวกัน เดินทางสู่ช่องเม็กอุบลราชธานี ไปทริปปุ้บปั้บทริป go to สปป.ลาว ไปด่านตมจัดการเตรียมบัตรประชาชน พร้อมกับเงิน สามสิบ บาท จับบัตรคิวเรียงทุกคนนะครับ หาไม่เกิน สิบ นาที อ่า เรียบร้อย เตรียมบัตรประชาชนให้เรียบร้อย เราเป็นคนไทย อ่า เตรียมตมที่ประเทศไทยเสร็จ อ่า เข้าสู่อุโมงค์ฝั่งประเทศไทย เดินลอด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 อุโมงค์ไปแล้วไปโผล่ฟึบ เมืองสปป.ลาว ไปหาผู้สาวลาวไก่รอเราอยู่ อ้าว จัดการตรวจเช็คเอกสารเรียบร้อยบ่สบายดี เรียบร้อยแล้วไปตมฝั่งลาว ไปแจ้งเข้าเมืองเรียบร้อย รถตู้เมืองลาว เปิดประตูฝั่งขวาขึ้นบ่ค่อยถนัดปานใด รถตู้เอี่ยมอ่อง เตรียมไปเที่ยวสปป.ลาวแจ้งเข้าเมืองเรียบร้อยกัน ตมก็ผ่านเรียบร้อย ถ่ายรูปแหน่จักหน่อย แชะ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  สวยงาม อยู่วังเต่าเรียบร้อย ขึ้นรถตู้ รถตู้ก็ไม่เอี่ยมอ่อง นะ ไก่เฮาสายมู ลูกหลานพญานาค โอ้ มากับสายมูนะครับ นะคะ สาวตุ้ย ไปเมืองปากซองเป็นเมืองภูเขาเด้อนะ เฮาฝ่าสายหมอกไปไปนั่นก็ฝนตกพายุเข้าพอดีหนาวเย็น เสื้อกันหนาวก็บ่ได้เตรียมกันไปนะคะ ไปถึงไร่กาแฟอาราบิกา อ้าว ขอชิมกาแฟกันแหน่ ไร่กาแฟอาราบิกาฝนก็ตกรินยิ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 กินกาแฟไป ชมไร่กาแฟไป พลาดบ่ได้ก็เตรียมเซลฟี่ เซลฟี่ เซลฟี่ หม้องใดเซลฟี่หม้องใด เราเตรียมหม้องเซลฟี่ไว้ให้แล้ว อยู่เทิง อยู่เทิง ขึ้นไป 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 เตรียมถ่ายรูป ไร่กาแฟเขาก็งามงาม ฝนก็ตก เอาเจษฎาก็ถ่ายรูปนำเขา กู้ยงก็ถ่ายรูป น้องริว ถ่ายรูปสวยงาม คู่เลดี้พลาดไม่ได้ ชอบถ่ายรูปแชะแชะแชะ อ่ะ มีกาแฟไว้บริการนักท่องเที่ยว อ่า ทุกชนิดนะ ชอบแบบใดเลือกเอา อันนี้ก็ผลโกโก้ดิบ เช็คอินกาแฟไร่กาแฟเสร็จมาที่สอง น้ำตกตาดเยือนนะ หม้องถ่ายรูปก็งามงาม ปาเต้ก็ถ่ายรูปนำเขา ป้าน้อยริวก็ถ่ายรูป เขาตกแต่งไว้ พ่อสิงห์น้องริวแม่น้อยถ่ายรูปนำกันมาเที่ยวนำกัน เขาตกแต่งไว้งามงามให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปนะคะ หม้องกินข้าวเที่ยงเราอยู่หม้องน้ำเลียงตาดเยือน ถ่ายรูปบ่ทันแล้วบ่ ไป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  เอาบ่ทันแล้ว เอาอีกจักบาท เอาแชะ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  กินส้มตำแกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง ผัดฟักแม้ว ข้าวเหนียวก็ข้าวก่ำพู้นเดะ แซ่บคือหยังนี่นะคะ กินข้าวกินน้ำเสร็จเรา อ่า เบิดล้านสองกีบ เงินไทยเกือบสองพัน ดอกที่เจอในเมืองลาวก็คือดอกลำโพง บ้านเราก็บักเขือบ้า เต็มเมืองลาว ถ่ายรูปกันแหน่น้องริวคนสวย โอ้ เรามีท่าประจำของเรา อ่า แม่น้อยใส่เสื้อแดงใจวาย อ้าว กินข้าวกินน้ำอิ่มลงไปชมความงามของน้ำตกตาดเยือน อ่า น้ำกำลังไหลหลาก ขอเบิ่งไกลๆเด้อขาน้อย ย้าน ฝนก็ตก อยากเบิ่งก็อยากเบิ่ง ย้านลื่นก็ย้านลื่น นั่นน่ะ น้ำกำลังงาม หน้าฝนมาเบิ่งน้ำตกหน้าฝนงามงามพี่น้อง โอ้ย งามหลาย น้ำตกบ้านเขางามหลาย น้ำตกตาดเยือนนะ ถ่ายอยู่ไกลๆก็ยังงามนะ เด็กน้อยเขาก็ลงไปข้างล่าง เปียกก็ยอมเปียกมอดยอด ปูนม่วนหลาย ฝนตกก็ตก อ่า ขอให้ได้รูปงาม เปียกบ่พอ บ่ทันอิ่ม บ่ทันอิ่ม ไปไปไปถ่ายรูป อ่า แชะ ริ้วแชะ ริ้วแชะ สู้สู้ อ่า คนสวยสู้สู้ มือมือกล้องก็บ่ย้าน นางแบบก็บ่ย้าน อ่า ไปเสร็จจากตาดเยือนเราก็ไปไฮไลท์ซิกเนเจอร์ เรามาเพื่อการนี้ ตาดฟาน มาหยังล่ะครูหยง น้ำตกตาดฟาน พากันมาซิปไลน์กัน ซิปไลน์คือหยัง ซิปไลน์ก็คือเหินเวหานักบินตาดฟาน ไปเตรียมพร้อมไปบิน สามสาวเตรียมเป็นนักบินตาดฟาน น้ำตกตาดฟาน สวยงามหลาย สูงสูง มาหน้าฝนงามหลาย น้ำหลาย สวยงามหลาย น้ำตกตาดฟานนะ ฝนก็ตก น้ำตกก็งาม กาแฟก็มีให้กิน อ่า หัวหน้าทีมครูหยงพามาทริปนี้ ถ่ายรูปกับน้ำตกไว้งามๆเป็นที่ระลึก อ้าว เราซอมเบิ่งสถานการณ์คนซะมาหลายแต่นักศึกษาจัดทริปมารถคันหนึ่ง มาเป็นนักบินตาดฟาน คิวยาวยาวเพื่อสิได้ขึ้นก็เกือบสองชั่วโมง เสียเงินอยู่พันห้าร้อย บวกค่าถ่ายรูปอีกสามร้อย สามคนก็บ่ยั้น ไปเตรียมลุยเร็ว กองเชียร์ก็พร้อม อืม มีกำลังใจเยอะเลย ครูหยงเกิดย้านขึ้นมา บ่กล้าขึ้นบาดนี้ อ่า เช็คอุปกรณ์เรียบร้อย เซฟตี้แข็งแรง อ่า เจ้าหน้าที่ก็ดูแลอย่างดีเลย โอ้ มือกล้องก็เตรียมพร้อม พร้อมแล้วบ่สามสาว สามสาวเป็นนักบินตาดฟานซิปไลน์ ปูน นักศึกษามา ฟิว ม่วนหลาย น้ำตกก็งามงาม หน้าฝน ฝนก็ตก บาดนี้ นักศึกษามาหลายหลาย เกือบร้อยกว่าคน พูน ไป มีสีสันเนอะ ไป บัตเตอร์ฟลายสร้างสีสัน เสียงกรีดกราดโปดม่วนหลายเลย บัตเตอร์ฟลายตัวที่สอง ที่พัก อ้าว พร้อมแล้วบ่สามสาวเฮา ครูหยงคนสวยน้องริว ไปเช็คอุปกรณ์ เตรียมโทรศัพท์ พลาดบ่ได้ พลาดบ่ได้ เก็บภาพงามๆ เก็บภาพงามๆ ลงบันไดไป เตรียมพร้อม ลุย กองเชียร์ก็พร้อมเชียร์เต็มที่ สู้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  อ่า นักบินตาดฟาน zipline zipline อ่า กองเชียร์เฮา ขาสั่น โอ้ ขาสั่นละบาดนี้เกิดลังเลละ เกิดลังเล เปลี่ยนใจบ่ เปลี่ยนใจบ่ กำลังใจก็มี เปลี่ยนใจบ่ทันแล้ว กำลังใจ คนสวยก่อน คนแรกเลย กล้าหาญมาก กองเชียร์ สู้สู้ คนสวย สู้สู้ คนสวย สู้สู้ ไป เตรียมพร้อม คนสวย เฮา คนแรกเลย เก่งหลาย สาม สอง หนึ่ง ไป โก้ โอ้ ท่าเราสวยงามแฮง เหินหาวยังกะนางพญา เป็นจั่งใด เปลี่ยนใจ บ่ทันแล้ว บ่ทันแล้ว ครูหยงบ่ทันแล้ว กองเชียร์ อ่า หลายพะโล กองเชียร์บอกว่ามาถึงป่านนี้ก็สู้ละ คิวที่สอง ริ้ว นะ จัดไปริ้ว จัดไป นักบินตาดฟานเรามา ครั้งนี้เพื่อการนี้โดยเฉพาะ ซิกเนเจอร์ อ่า เรามา zipline ที่น้ำตกตาดฟานพร้อม สาม สอง หนึ่ง ไปเลย ดิ้ว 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 อยู่เย็นสบาย เฮินเวหา มองดูวิว อากาศข้างบนเป็นยังไงริ้ว สบายดีไหม อู้ สบายเลย โบกไม้โบกมือ ชิวชิว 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 อ้าว อ้วนไหวไหมอ้วน บายบาย อ้วนสู้สู้ แล้วที่สุดอ้วนเราก็หายเข้าไปในกลีบเมฆทันที อ่ะ เสร็จแล้วนะ ป้าป้ายายาย มารอที่รถตู้ อ่า สามสาวก็ยังคงนะ เป็นยังไง เป็นยังไง ขาสั่น ขาสั่น ครูหยงเป็นยังไง ปวดหัว จะอ้วก โอ้ย โอ้ย สู้สู้ คนสวยเก่งจังเลย ไม่ไหว ไม่ไหว อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ คราวหน้ามาแก้ตัวอีก คราวหน้าเอาลีลาสวยๆ จัดไป ทริปนี้เรามาเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนใช่ไหม อ่า จบทริปตาดฟานกันก็เกือบสี่โมงเย็น อ่า โชเฟอร์ของเราก็พาเรามาที่เมืองปากเซ ข้ามสะพานเข้าสู่ด่านตม.กลับประเทศไทย ยังกลับไม่ได้ ยังกลับไม่ได้ ต้องแวะซื้อเขยลาว โอ้ ไม่ใช่ เบียร์ลาว เบียร์ลาว จัดไปหน่อยของฝากของที่ระลึก เขาให้กันผู้ละหกขวด ถือถุงต้องแต้งต้องแต้งผู้ละถุงผู้ละถุง ถุงหนึ่งมีหกขวดเกือบสามร้อยบาท อ่า จัดไปมีแปดคนก็ได้แปดถุง อ่ามาถึงด่านตมขอบคุณไกด์สาวตุ้ยที่ดูแลเราทั้งวันอย่างดีนะ สปป.ลาว bye bye ลอดอุโมงค์กลับฝั่งไทยสู่ไทยแลนด์สุดแดน ประเทศไทยช่องเม็กอุบลราชธานีอย่างปลอดภัย เดินทางกลับอุบลราชธานีผ่านสิรินธรแวะเติมพลังหน่อยที่ที่ศรีสิรินแคมป์ จัดไปเหนื่อยเหลือเกิน หมูกระทะสามชุด <clears throat> อร่อยมากนะทำยำก็อร่อย <clears throat> บรรยากาศดีริมเขื่อนสิรินธรนะเติมพลังที่ศรีสิรินแคมป์นะคะ จบทริปสปป.ลาวหนึ่งวันอย่างปลอดภัยและมีความสุขนะคะถึงบ้านสี่ทุ่ม สวัสดีจ้าทริปหน้าเจอกัน